ขอต้อนรับเข้าสู่เกม FAIRY TAIL Forces Unite กับผม MRSilver นะครับสำหรับใน part นี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาลองต่อสู้ด่านเขตฝึกฝนพิเศษ เป็นหนึ่งระบบที่จะช่วยทำให้เราเนี่ยเพิ่มความสามารถของจอมเวทให้มากขึ้น คือเวลาเราลงด่านพวกนี้นะครับเราก็จะได้ของมาใช่ไหมรวมถึงแต้มฝึกฝนพิเศษ ซึ่งแต้มเนี่ยเราสามารถเอาไปแลกของในร้านค้า เป็นแพ็กเกจพวกพรสวรรค์ได้ คือในการผ่านทุกๆหลังบอสเนี่ยมันก็จะมีกล่องพิเศษ เป็นกล่องสีชมพูแบบนี้นะครับในกล่องนี้เขาก็จะสุ่มพรสวรรค์เวทก็เหมือนการสวมใส่รูนของจอมเวทนั่นเองพรสวรรค์ในแต่ละส่วนเนี่ยก็จะบวก status ต่างกัน อย่างเช่นพรสวรรค์อันนี้ก็จะบวก เอส พี พรสวรรค์อันนี้นะครับก็จะบวกพลังโจมตีเวท หรือพรสวรรค์อันนี้ก็จะบวกพลังป้องกัน ซึ่งพรสวรรค์พวกนี้เราสามารถอัปเกรดได้ด้วยนะครับ ก็ด้วยผงเสริมแกร่งนะที่เราไป drop ได้มาเนี่ยแหละ อ่า ยิ่งอัพเยอะนะฮะ ก็จะยิ่งเพิ่มความสามารถ และเวลานั้นนะครับ เราสามารถปลดความสามารถของตัวละครได้อีก ไอความสามารถตรงนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ เพราะว่าระบบเพิ่งเข้ามา ผมก็ยังอยู่ในช่วงการฟาร์มหาพรสวรรค์อยู่เลย ในการที่เราต่อสู้ในเขตฝึกพิเศษนี้ ยิ่งเรามีจอมเวทเยอะเท่าไหร่ยิ่งได้เปรียบนะครับ เพราะจอมเวทที่เราลงต่อสู้เนี่ย ถ้าเลือดของจอมเวทลดไปเท่าไหร่หรือมานาลดไปเท่าไหร่ เขาจะไม่ได้เพิ่มให้นะครับมันเหมือนเป็นการต่อสู้แบบมาราธอนน่ะ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าตัวละครพวกนี้ตายไปหมด เราจะไม่สามารถเอาตัวละครพวกนี้กลับมาต่อสู้ใหม่ได้ และที่สำคัญไปกว่านั้นเลยก็คือ ตัวละครจอมเวทสายผนึกค่อนข้างเสียเปรียบ โอกาสติดสถานะเนี่ยจะน้อยมากๆ อย่างเช่นเอเวนกิตตัวนี้จะสาบทำให้ศัตรูติดสถานะแช่แข็งใช่ไหมแต่ในกิจกรรมนี้เวลาสาบไปเนี่ยฝั่งตรงข้ามส่วนใหญ่จะหลบนะครับ ง่ายๆเลยก็คือสาบไม่โดนนะ <laughs> ฉะนั้นในการจัดทีมเนี่ยให้เน้นจอมเวทสามสายก็พอนะครับ จอมเวทสายฟื้นฟู สายเวทมนต์ สายกายภาพ ตัวละครหลักๆที่แนะนำนะครับขาดไม่ได้เลยก็คือลูซี่ อันนี้จำเป็นต้องมี อาจจะเป็นลูซี่ระดับ S ลูซี่ธรรมดานะ หรือจะเป็นลูซี่ระดับ เอส เอส ก็ได้ เพราะว่าลูซี่เนี่ยเขามีแก้สถานะ ด่านส่วนใหญ่ในกิจกรรมเขตฝึกฝนนี้นะครับเขาจะมีตัวละครที่ผนึกเราได้ อย่างเช่นคอบบ้าเนี่ย โอ้โห ผนึกแล้วผนึกอีก ถ้าไม่มีตัวแก้นะ เราโดนตีฟรี ตัวละครต่อมาตัวที่สองนะครับ ก็จะเน้นเป็นสาย damage ถ้าไม่มีตัวละครอื่นๆให้จัดเอลซ่าไปเลย ถ้ามีลักซัดก็ใช้ลักซัดหรือมาคารอฟก็ได้ พวกนี้เป็นสาย damage หมดนะฮะ และต่อมาตัวละครที่สามเราก็ใช้เป็นสายฟื้นฟู ถ้าเรายังไม่มีอุนเทียอาจจะเล่นเป็นในส่วนของเวนดี้ หรือถ้าเราไม่มีเวนดี้ก็ให้ใช้เป็นอิจิยะ หรือคุณยายผมสีม่วงตรงนี้ก็ได้นะครับ เลือกเอา แต่ตัวละครพวกนี้เราอาจจะต้องเตรียมไอเทมในการฟื้นฟู เอ็ม พี เนี่ยค่อนข้างเยอะหน่อย ส่วนตัวละครที่สี่นะครับ เราก็จะใช้เป็นสาย damage อีกหนึ่งตัว ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ผมแนะนำตัวละครหาง่ายสุดก็จะเป็นในส่วนของลักซัสแต่ถ้าใครอยากรีบจบไวก็ให้ใช้เป็นตัวละครระดับ S เก เพราะว่าถึงแม้ตัวละครเกมไม่ได้อัปเกรดเลเวลใดๆเลยก็ตามแต่ skill ของเขาเนี่ยจะค่อนข้างแรงอยู่แล้ว แต่ตัวละครของเขาออกแนวบางหน่อยๆ คือในกิจกรรมนี้นะครับเราต้องรีบจบศัตรูให้ไว เพราะว่านอกจากเราจะเจอตัวละครป่วนอย่างเช่นคอบบ้านะครับหรือจอมเวทสายผนึกอื่นๆ ก็ยังมีในส่วนของตัวละครที่สามารถชุบได้ เปิดโล่ได้ฮิวได้ เราจะทำยังไงก็ได้รีบจบศัตรูให้ไวที่สุด นอกจากการจัดทีมแล้วนะครับสิ่งของที่ต้องเตรียม อย่างที่เกริ่นว่าเราต้องใช้ไอเทม เราควรที่จะต้องมี skill ปรุงยา ยิ่งมีเลเวลเยอะยิ่งดี แล้วก็ให้ซื้อวัตถุดิบหญ้าหัวใจม่วงเตรียมติดไว้ด้วยนะครับอย่างน้อยสักสี่สิบห้าสิบอัน เพื่อที่เราเนี่ยจะไปทำการ craft อ่าเราก็กดทำการสร้างไว้เลย แล้วก็ใส่นะคะหญ้าหัวใจม่วง เพื่อที่เราจะเอาขวดน้ำยาเวทนะครับ อันนี้ผมก็พอสร้างไว้ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเป็นไปได้ควรที่ต้องหาตัวละครยูคิโนะมาด้วย ถ้าเป็นตัวละครยูคิโนะเนี่ยจะค่อนข้างได้เปรียบ แต่ผมไม่มีนะครับ ผมไม่ได้เล่น ก็ไม่เป็นไรฮะ เราใช้ตัวละครประมาณนี้ละกัน ถ้าเราเตรียมพร้อมเสร็จสิ้นทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ไปบวกได้เลยฮะ ต่อสู้ไปนะครับ แต่การต่อสู้เราต้องดูด้วยนะ ถ้าจะเอาแบบว่าด่าน wave แรกๆฆ่าง่ายๆหน่อยนะฮะ เราก็ดูก่อนนะครับว่าเราเจอทีมอะไร ถ้าเราเจอทีมเสียเปรียบเราก็กดออกกดหนีนะครับ เราก็รีจนกว่าเราจะเจอทีมที่ได้เปรียบก็ได้นะฮะ หนีนะครับ ถ้าหนีได้เราก็ยังไม่เสียอะไร เลือดของทีมเราก็ยังไม่ลด เพื่อในตามนั้นรอบนั้นเราคิดว่าเราอาจจะสู้ได้ดีกว่านั้น หรือทำได้ดีกว่านั้น เราก็กดยอมแพ้ก่อนแล้วก็เข้าสู้ใหม่ก็ได้นะครับ หนีใหม่อีกรอบนึง <laughs> ตอนนี้เราก็รีจนได้รอบที่เราถูกใจแล้วนะครับ การที่เราชนะทางแน่นอนเราก็จะได้เปรียบ เราก็จะสร้างความเสียหายได้มากขึ้น ศัตรูก็จะโจมตีเราได้น้อยลง ตีไปนะฮะ เน้นฆ่าตัวละครสายฟื้นฟูของศัตรูก่อนเป็นอันดับแรก อืม ถ้าจะให้แนะนำนะครับ เนี่ยไหมฮะแม่โดนผนึกเลยสองตัว <laughs> คือยังไงเราก็ต้องมีลูซี่ในทีมอะ เพื่อเอามาไว้แก้สถานะ ตีไป ตัวละครเราเนี่ยจะเป็นยังไงก็ได้นะครับ สัตว์อสูรของเราก็เช่นกันจะเป็นยังไงก็ได้ ขอแค่จอมเวทตัวละครอื่นๆในทีมเนี่ยโดน damage ให้น้อยที่สุด เลี้ยงเลี้ยงเลือดไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเราค่อยใส่คลื่นโถม อันนี้เป็นแค่ด่านแรกๆนะครับ ถ้าเป็นด่านที่สิบห้าเนี่ยจะเจอเวนดี้อีกร่างหนึ่งซึ่งสามารถฮิวได้ทุก turn นะครับให้เพื่อนๆ อันนั้นเป็นหนึ่งตัวละครที่สู้ยากมากๆ สู้ด่านแรกยังเหนื่อยเลยนะฮะ <laughs> ถึงแม้ว่าในการสู้ด่านตะกี้นะครับเลือดของเราจะลดไปเยอะ แต่ถ้าเรายังมีตัวฮิวอยู่เนี่ยเขาก็ยังสามารถฮิวให้ได้อยู่ คือเลือดมันไม่ได้ลดไปเลยนะครับ แบบว่าเลือดเหลือเปอร์เซ็นต์เท่านี้ แล้วเราจะไม่สามารถเพิ่มได้ เพิ่มได้นะครับ อันนั้นไม่ต้องกลัว ขอแค่เรามีตัวฮิวเพื่อช่วยเราในด่านต่อไปก็เพียงพอแล้ว โอเค มาสู้กันต่อนะครับ แน่นอนเราก็เน้นฆ่าตัวฮิวฝั่งตรงข้าม แต่ wave นี้ด่านนี้นะครับตัวฮิวของเขาไม่มี แต่เขามีตัวละครสถานะนะฮะ อย่างเช่นตัวละครลีออน ก็ให้เน้นฆ่าลีออนไปก่อน ถ้าในกรณีที่เขาไม่มีตัวฮิวอะนะ โอเค ก็ฆ่าไปเลยครับผม ลุยต่อนะครับด่านที่สามด่านนี้เขามีตัวฮิวโอเคเราก็เน้นฆ่าตัวฮิวก่อน และถ้าเราคิดว่าตัวละครฮิวของเราเนี่ย mana ลดไปเยอะแล้วก็ให้ใช้ไอเทมฟื้นฟู เอ็ม พี ได้เลยครับเราอาจจะให้สัตว์เลี้ยงเป็นคนใช้ไอเทมถ้าในกรณีที่สัตว์เลี้ยงไม่เก่งพอ เก็บตัวฮิวติดไว้ บรึง ที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับ step การเล่นของเพื่อนๆแต่ละคนละกันเนาะ เดี๋ยวผมยิงไปเลยละกันฮะคลื่นถาโถม การสู้ในเขตฝึกพิเศษก็จะประมาณนี้ ถ้าด่านนั้นที่เราเจอแล้วเราสู้ไม่ดีให้กดหนีก่อน และรูปแบบทีมเราแพ้ทางก็กดหนีเช่นกันนะครับ พยายามเลี้ยง เอ็ม พี ของตัวฮิว แล้วก็อีกอย่างในกรณีที่จอมเวทของเราเนี่ยตายหมดเรียบร้อยแล้ว แล้วเราเนี่ยไม่สามารถสู้ด่านต่อไปได้ ก็ให้เราทำการ reset ด่านได้เลย สู้ใหม่ตั้งแต่ด่านหนึ่งนะฮะวันหนึ่งเขาจะให้เราเนี่ย reset ได้หนึ่งครั้ง หลังจากที่เรา reset เรียบร้อยแล้วนะครับ เลือดของจอมเวทของเราเนี่ยก็จะกลับคืนมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตีง่ายๆเขาให้เล่นวันละรอบ <laughs> แต่ถ้าใครไม่คิดมากมีจอมเวทเยอะจะเล่นยังไงก็ตามแต่เลย ให้ลงตัวหน่อนในช่วงแรกแล้วค่อยไปลงตัวเก่งในช่วงหลังๆ มันอยู่ที่สไตล์ของเพื่อนๆนะครับผม แต่ถ้าเป็นรูปแบบการเล่นของผมก็ต้องเน้นค่าตัวฮิวเป็นหลักสถานะเป็นรอง damage หลังสุดอะไรประมาณนี้เอาละครับสำหรับ part นี้ก็ประมาณนี้ดีกว่านะครับกับเกม FAIRY TAIL Forces Unite หวังว่าก็จะพอเป็นแนวทางกันได้สักนิดหนึ่งนะฮะส่วนถ้าผมทำของเยอะกว่านี้แล้วนะครับอาจจะมีทำใหม่อีกรอบนึงและถ้าคนสนใจเกมนี้นะครับก็ลิงก์โหลดเกมเนี่ยผมใส่ไว้ให้ใต้ล่าง description แล้วไปดาวน์โหลดเล่นกันได้เลย part นี้ขอตัวก่อนนะครับไปก่อนนะครับบ๊ายบายขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชมเจอกันใหม่ครับผม
滅竜奥義。
融合の薬。
甘いな。そこだ。
開け、獅子宮の扉。
火竜の
相変わらず無茶なことするね。
しっかりしなさい。全はちじゅうはっせん光るフラノメトリア。ストーンアイズ。
融合の薬。
しっかりしなさい。
消えろ。
天輪ブルーメンブラスト。
英竜の斬撃。
さあ、
火竜の暴行。
妖精爆弾グレムリン。
融合の薬。
はあ。
天輪ブルーメンブラスト。
英竜の斬撃。
開け、獅子宮の扉。やっ。